สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กับแอปพลิเคชัน TikTok เหมือนเช่นเคยนะครับผม ก็วิดีโอนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับก็คือแบบTikTok ของเรานะครับอยู่ๆก็ไม่แจ้งเตือนอะไรขึ้นมาเลยนะครับมีคนมาคอมเมนต์ถูกใจหรือไลฟ์สดอะไรแบบนี้ครับ TikTok ไม่มีการแจ้งเตือนให้เราเลยนะครับผมก็มีวิธีแก้ง่ายๆครับผมก่อนอื่นนะครับ ก็อันนี้ผมบอกก่อนนะเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็ก่อนอื่นให้เรามาที่การตั้งค่าครับหรือรูปฟันเฟืองนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับหน้าตาการเข้าอาจจะไม่เหมือนผมนะครับทุกเครื่องนะครับก็ลองดูดีๆนะครับจะมีคำว่าแจ้งเตือนหรือการแจ้งเตือนอยู่นะครับให้คุณผู้ชมลองหาดูดีๆนะครับ เขาจะเขียนว่าการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวผมหาของผมก่อนนะครับ เจอแล้วครับผมเนี่ยครับผมจะเป็นการแถบการแจ้งเตือนและสถานะนะครับของคุณผู้ชมอาจจะเป็นการแจ้งเตือนปกติหรือแจ้งเตือนและสถานะอันนี้ลองดูดีๆนะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับก็วิ่งเข้ามาที่การแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ ถ้าเราขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราไปหาแอปพลิเคชัน TikTok นะครับอันนี้ เราต้องการจะให้ TikTok แจ้งเตือนถูกไหม เจอแล้วครับ คลิกเข้าไปเลย สังเกตว่าของผม ที่ไม่แจ้งเตือนก็คือทางแอปเขาปิดอนุญาตการแจ้งเตือนอยู่นะครับผมเป็นอย่างเงี้ย นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับหรือเขาเรียกไงสลับสวิตช์นะครับอย่างเงี้ยครับเปิดสวิตช์ขึ้นมาเลยนะครับแล้วเขาจะมีให้เลือกอีกนะครับแสดงบนหน้าจอล็อกไหมนะครับอันนี้ผมปิดไว้นะครับแสดงที่ด้านบนของหน้าจออันนี้เปิดเอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าถ้ามี การอัปเดตเกี่ยวกับ TikTok เขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับผม แล้วอีก อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับมีอีกวิธีนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อนเนาะเราก็ไปที่ TikTok ครับ มาที่หน้าโปรไฟล์นะครับมาที่รูปเนี่ยครับรูปฉันนะครับหรือ เป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้นะครับมุมล่างซ้ายมือนะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับไปมองที่ด้านบนนะครับ จะเป็นจุดไข่ปลา3จุดคลิกเข้าไปเลย นะครับ มาที่การแจ้งเตือน Push นะครับ ตรงนี้นะครับต้องสวิตช์ต้องเปิดแบบนี้ให้หมดเลยนะครับถ้าใครมีปิดอยู่นะครับ ต้องสลับสวิตช์มานะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับวิธีการแก้ปัญหานะครับที่ว่า TikTok นะครับไม่แจ้งเตือนให้เรานะครับอันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ที่ผมทำมานะครับมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ก็ถ้าเห็นมีประโยชน์ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ก็ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ รับรองว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกคลิปทุกวิดีโอแน่นอน แล้วก็ผมจะทำมาเพื่อ แบบว่าคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาอะไรแบบนี้ครับ ผมก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงส่วนนั้นด้วยนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ